สวัสดีครับทุกท่าน โอ้โห วันนี้บอกเลยนะครับว่า มาไม่ได้จะมาเล่าหนังเล่าซีรีส์นะครับ แต่วันนี้จะมาแนะนำรายการหนึ่งนะ ที่แบบผมดูแล้ว ชอบมาก ผมเพิ่งดูจบเมื่อกี้เลยนะ เมื่อกี้เลย แล้วก็มาถ่ายเลยนะครับ เพราะว่าแบบ อยากให้ทุกคนรีบไปดูมากนะครับผม ซึ่งรายการนี้นะครับ เป็นรายการของเกาหลีนะ มีอยู่ใน Netflix ชื่อรายการว่า Single Inferno นะครับผมน่าจะชื่อนี้แหละนะ ก็เป็นรายการเกี่ยวกับอะไร มันเป็นรายการเหมือนกับว่าเอาคนโสด เออมาทำกิจกรรมร่วมกันนะ ในเหมือนกับในเกาะร้าง เออ แล้วก็ก็เนี่ยหาว่าคนไหนชอบคนไหนอะไรประมาณเนี้ยมันเหมือนกับรายการทั่วไปถ้าเกิดคนอื่นนึกไม่ออกก็นึกถึงพวกแบบอ่า Take Me Out Reality หรือว่า ถ้าเป็นแบบอย่างของฝรั่งก็ Too Hot to Handle อะไรประมาณเนี้ยนะครับผมก็ ผมดูแล้วผมมีความรู้สึกว่ามัน มันสนุก เออ พูดจะเริ่มต้นเลย สนุกนะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังมั่งว่ามันเกิดอะไรขึ้นในในในรายการนี้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวอธิบายภาพรวมรายการก่อนนะ ภาพรวมเนี่ยก็คือเขาจะให้มีหนุ่มสาวหลายคน ถ้าจะไม่ผิดมันจะ ถ้าจะไม่ผิดมันน่าจะเริ่มต้นที่ผู้หญิงสี่คน แล้วก็ผู้ชายห้าคน เออ มาอยู่แบบมาอยู่ในเกาะนะ เป็นเขาจะเรียกว่าเกาะนรกนะครับผม ซึ่งการอยู่ในเกาะเนี่ยก็จะแบบอยู่ลำบากอะ่ะ เออ คือถ้าจะกินน้ำเย็นเนี่ยก็ต้องเดินขึ้นเขาไปแบบอยู่ตรงกลางเขาเลยนะแบบไปไปไกลมากกว่าจะได้กินแบบมีน้ำแข็งนะครับผม หรือว่าน้ำที่ใช้ในการทำอาหารในการแบบกินดื่มเนี่ย ก็คือต้องแบบไปแบบไปยกมาจากแบบสุดขอบหาดอะเออ แล้วก็ยกมาไว้ที่แบบ ร้านไอโรงอาหารอะเออ แล้วก็แบบต้องทำอาหารกินเองนอนรวมกันอยู่แบบในเต็นท์ ลำบากอะเออพูดพูดแค่ว่าแม่งลำบากนะครับผม ซึ่งเขาก็เนี่ยก็จะใช้เวลาอยู่ด้วยกันทำกิจกรรมร่วมกันให้แบบ มันเกิดอารมณ์เกิดแบบความรู้สึกความสัมพันธ์กัน แล้วก็เขาจะมีกิจกรรมครับผม มีกิจกรรมที่เหมือนกับพิสูจน์ว่าใจตรงกันไหม ถ้าทั้งสองคนใจตรงกันแบบผู้หญิงเลือกคนนี้ผู้ชายเลือกคนนี้สองคนเนี้ยจะได้ไปที่เกาะสวรรค์ ซึ่งเกาะสวรรค์เนี่ยอธิบายง่ายเลยก็คือมันคือโรงแรมห้าดาวที่แบบหรูมากนะครับผมแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่แบบสบายมากแบบอาหารดี เตียงดีห้องอาบน้ำดีแบบทุกอย่างดีหมด แล้วก็ใช้เวลาอยู่ด้วยกันสองต่อสองนะครับผมเป็นการแบบกระชับความสัมพันธ์อ่า และในระหว่างนั้นครับมันก็จะมีกิจกรรมมีเกมมีนู่นนี่นะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดพูดถึงรายการนะครับ มันก็เหมือนรายการทั่วไปถูกไหมเหมือนรายการอ่าเดทนะรายการแบบที่ผมยกตัวอย่างมาข้างต้นเลย เหมือนหมดนะครับผมแต่ความสนุกที่แบบผมดูรายการเนี้ยแล้วรู้สึก ต่างจากการดูรายการอื่นคือตรงไหนนะครับผมเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะ ก็ความรู้สึกที่ไปดูมานะครับ แล้วรู้สึกว่าชอบตอนแรกเนี่ยกะไปดูคือกะดูแบบเฉยๆไม่มีอะไรดูนะ แต่พอดูไปแล้วเนี่ยมันจะมี อ่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในในรายการอะคุณ <laughs> คือเขาเรียกว่าอะไรนะความฮาความสนุก เริ่มต้นแรกมามันก็ไม่มีอะไรหรอกเขาแบบก็แบบเอาเนี่ยเอาทุกคนเนี่ยมาแล้วก็แบบทำเป็นเหมือนทุกรายการอะเป็นเหมือนสัมภาษณ์อะว่าแบบเออคุณคิดเห็นยังไงแต่ละคนก็มาแบบเออผมเนี่ยรอผมเออผมมาคิดว่าผมหล่อมากแบบอยากแบบสานความสัมพันธ์แบบอยากเจอคนที่ใช่อะไรประมาณเนี้ยนะครับผมก็ เขาก็จะสลับกันเดินเข้ามาแล้วก็คนทุกคนไม่รู้จักกันเลยก็จะมาแบบผัดกันไปคุยคุยกับคนนู้นมั่งคนนี้มั่งอะไรเงี้ยถูกไหมซึ่งในระหว่างนั้นครับเขาก็จะได้เห็นนิสัยใจคอกันว่าเออเนี่ยไอคนนี้ชอบทำอาหารอ่ะผมจะยกตัวอย่างคนนึงเป็นพิเศษเลยแล้วกันนะเพราะว่าหนึ่งคือจำชื่อได้คนเดียวสองคือชอบคนนี้มากนะครับผมก็คือเซฮุน <laughs> เออคือเซฮุนเนี่ยก็คือส่วนแบบมาเป็นทรงแบบผู้ชาย take care แบบทำช่วยทำอาหารทำอาหารเก่งมากทำอาหารคอยแบบดูแลนู่นนั่นนี่นะครับผมแล้วก็เขาเนี่ยจะแบบ อ่าในคืนแรกนะในคืนแรกเนี่ยเขาจะชอบผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเขาก็แบบปิ๊งปิ๊งกันตอนทำช่วยกันทำอาหารอ่าเขาแบบเหมือนกับ ให้เขียนให้เขียนถึงกันว่าคนไหนชอบคนไหนซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็เขียนตรงกันคนนึงส่งให้คนนึงคนนึงส่งให้คนนึงอ่าแต่ว่าแล้วก็แบบเนี่ยมันจะมีเยอะแยะมากมายจะมีแบบ จี อาร์ จี อาร์ เนี่ยจะเป็นแบบ เป็นผู้หญิงที่แบบอ่าสวยมากนะครับผมเห็นแล้วแบบ ผู้ชายน่าจะติดอ่ะเออเป็นผู้หญิงที่แบบเห็นแล้วผู้ชายน่าจะชอบอ่ะเออนะครับก็จะแบบ เสน่ห์แรงมากนะครับผมมาเนี่ยผู้ชายชอบเยอะมากนะครับแล้วก็จะมีจียอนจียอนก็เป็นผู้หญิงแบบสูงๆขาวๆแบบ เงียบๆน่ารักน่ารักแบ๊วๆเออคือรายการเนี่ยมาแบบทุกสไตล์นะผู้หญิงแบบออกกำลังกายผู้หญิงเซ็กซี่มาหมดแล้วส่วนผู้ชายเนี่ยก็เช่นเดียวกันครับมาทั้งแบบแนวเซฮุนก็จะเป็นแบบแนวแบบ ผู้ชายชอบการแข่งขันใจดี take care คนอื่นแบบคนนี้แบบเจ้าเสน่ห์คนนี้แบบหุ่นดีกล้ามใหญ่คนนั้นอารมณ์ดีคือแบบนิสัยหลากหลายมากแล้วมันเด่นชัดมากในแต่ละคนอ่ะหลังจากนั้นความสนุกมันเกิดขึ้นตรงไหนความสนุกที่ผมดูนะมันเกิดขึ้นตรงที่วันที่สองเออวันที่สองเนี่ยเหมือนกับเขาทำกิจกรรมกันทำกิจกรรมแล้ว ผู้ชายที่ชนะที่หนึ่งเนี่ย อ่าเขาจะมีสิทธิ์ได้แบบเลือกผู้หญิงสองคนไปนั่งกินข้าวนั่งแบบไปแบบ ไปกินอาหารกลางวันที่แบบว่าจัดเตรียมไว้ให้อย่างดีเป็นแบบการส่วนตัวอะไรเงี้ยนะแล้วเซฮุนเนี่ยชนะเว้ยพอเซฮุนชนะใช่ป่ะเซฮุนก็แบบก็เลือกอ่าจียอนจียอนที่บอกไปว่าผู้หญิงขาวๆอ่ะซึ่งมันคนละคนกับที่เขาเลือกตอนแรกนะเออเหมือนกับเขาคุยคุยเนี่ยแล้วแบบเขาออกลูกเลยว่าชอบแบบชอบจียอนมากนะครับผมแล้วการที่เขาเอา การที่เขาเอา จี อาร์ ไปด้วยเนี่ยคือเขาให้เลือกได้สองคนเว้ยเขาจียอนกับ จี อาร์ ไปเขาบอกว่าการที่เขาเลือก จี อาร์ ไปด้วยเนี่ยเพราะเขามีความรู้สึกว่าการที่เอาเพื่อนที่สนิทไปด้วยเนี่ยจะทำให้จียอนไม่เก่งและเขาจะเข้าหาจียอนได้ง่ายขึ้นเออนะครับผมแบบทั้งทั้งสามคนก็คุยกัน เซฮุนเนี่ยก็สนใจแต่จียอนเลยคุยแบบคุณชอบอะไรอะไรนู่นนั่นนี่นะครับผมทุกอย่าง นะก็ คุยคุยกันไปคุยคุยกันไปนะครับผมแล้วก็ทำกิจกรรมนิดหน่อยพอถึงตอนเย็นเขาให้เลือกนะครับคนที่ได้ไปเกาะสวรรค์อย่างที่ผมบอกไปครับเขาจะเลือกแบบ ผัดกันเลือกไม่มีใครรู้นะสลับกันเลือกแล้วก็ถ้าเกิดตรงกันก็คู่นั้นจะได้ไปเกาะสวรรค์ซึ่งผลลัพธ์นะครับผมอ่าถ้าจะไม่ผิดวีคแรกเนี่ยออกมาก็คือตัวของอ่า แทพักมั้งแดพักผมจำไม่ได้พี่ที่แบบเป็นเจ้าของร้านสูทอะเออนั่นแหละ ได้ ได้ไปกับอ่าโซยอนมั้งอ่าได้ไปกับเจ้าของยิมมวยอ่ะเออพี่เจ้าของยิมมวยจำชื่อไม่ได้ แล้วก็ จี อาร์ นะครับไปกับยอนจุงอ่ายอนจุงนะแล้วก็สุดท้ายครับความพลิกโผแม่งเกิดตรงนี้ แม่งเกิดตรงที่ อ่าจียอนดันเลือกไปกับอีกคนนึงถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อ ชีฮุนมั้งเออผู้ชายผมแบบผมยาวๆหน่อยเออนะครับผมมันพีคตรงนี้นะครับผมซึ่งเขาก็จะย้อนให้เห็นว่าอ่าในระหว่างวันนะแบบนอกนอกจากที่ไปกินข้าวกับอ่าเซฮุนเนี่ยก็คือสองคนเนี้ยเขาก็ได้ได้คุยกันแล้ววันแรกเนี่ยเขาก็ได้แบบทำกิจกรรมด้วยกันแบบสำรวจเกาะได้แบบอะไรด้วยกันแล้วก็เหมือนกับเขาเกิดความผูกพันในระหว่างนั้นก็เลยแบบเลือกกันไปเออพอเลือกกันไปก็คือ หกคนเนี้ยนะหกคนก็คือโดนแบบมูฟออกจากเกาะไปเลยนะโดนมูฟออกจากเกาะไปว่านั่งเฮลิคอปเตอร์ไปเลยไปแบบใช้ชีวิตอยู่ดีกินดีเลยและไอ้สามคนเนี้ยก็คือโดนทิ้งอยู่เกาะเว้ย ก็คืออื้อหือเพื่อพูดแค่นี้ก็น่าเศร้าแล้วปะโดนทิ้งอยู่เกาะแล้วก็ เออ ยังไงดีล่ะก็จะมีเนี่ยทำกับข้าวไอตัวของตัวของเซฮุนเนี่ยก็เริ่มบ่นละว่า กูแบบวิ่งแทบตายเพื่อให้ได้ที่หนึ่งไปกินข้าวด้วยพาไปกินข้าวแต่ไม่เลือกเราไปเลือกคนอื่น <laughs> พูดอย่างนี้เลยไม่เลือกคนอื่นนะครับผมก็เนี่ยเกิดความมาคุขึ้นเกิดความอะไรวะเนี่ยแบบเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตฉัน นะแบบ อืมนะครับผมซึ่งโอ้โหพอมูไปในระหว่างนั้นนะก็จะได้เห็นเลยว่าแบบตัวของยองจุนเนี่ยแบบ ชอบ จี อาร์ มากอะเห็นเห็นตรงเลยว่าชอบ จี อาร์ มากแล้วในระหว่างนั้นนะครับเขาก็จะแบบได้คุยกันว่าอายุเท่าไหร่ทำอาชีพอะไรซึ่งผมจะไม่ลงรายละเอียดเนาะก็มีการคุยกันนะแล้วก็ผมรวบรัดแล้วกันคือทุกคนเวลาแม่งไปที่นั่นอะคุยมีความสุขหมดแหละนะครับผมอะไรที่ไม่ไม่พีคผมจะตัดทิ้งให้คุณไปดูเองนะมันจะมีพีคแค่ตรงที่อ่าแทพักเออแทพักถ้าจำชื่อไม่ผิดนะเดี๋ยวขอขอดูอีกทีนึงอ่าจินแท็กพูดผิดเออชื่อจินแท็กนะครับผมพี่จินแท็กเนี่ย <laughs> เขาก็แบบไปโอ้โหคุยไปได้ดีกับโซยอนมากเลยนะแบบคุยอย่างดีเลยนะจนสุดท้ายเขาพูดประโยคที่แบบว่าประมาณว่าแบบ ผม ครั้งหน้าๆเนี่ยผมจะมาแค่กับคุณ เออ พูดพูดแค่นี้นะครับผม อ่ะหลังจากเสร็จกลับมานะ กลับมาก็คือมันจะมีกฎเพิ่มที่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยว จะให้เลือกอีกรอบนึง แต่ว่ารอบเนี้ย จะห้ามเลือกคนเดิม เออ การไอการเขียนใบเนี่ยคือห้ามไปซ้ำอ่า นะครับผมในระหว่างนั้นเนี่ยเขาก็ทำการแบบ คุยกันนะ เขาก็แบบ แยกไปคุยกันไปคุยกัน อ่าว่าแบบเป็นยังไงบ้าง เออไปมาความรู้สึกชัดเจนขึ้นมั่งหรือยังนะครับผมก็คุยกันไปนะ คุยกันไปผ่านไปสักพักจนถึงเวลาเลือกนะครับผมอ่ะ พอแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัดช้อยแล้วถูกไหมก็ห้ามไปกับคนเดิมนะก็เขียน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 กัน คู่อื่นผมไม่สนใจเลยนะครับผมมันจะมีสนใจแค่คู่ของโซยอนอ่าโซยอนกับจินแท็กนะครับผม ซึ่งแบบอ่ะตามความคิดเลยนะถ้าเกิดเรา ตกลงปรงใจแล้วว่าเออเนี่ย ชอบคนเนี้ยแล้วพอเขาบอกว่าไม่ให้ไปด้วยกันคุณจะทำยังไงก็เลือกคนที่ เลือกคนที่เขาไม่น่าจะเลือกเราถูกไหมเพื่อที่จะได้อยู่เกาะด้วยกันอ่าแต่แบบ ความพีคมันอยู่อย่างนี้จินแท็กเหมือนเขาคุยกันว่าชอบคนสูงแล้วสูงสุดในนั้นอ่ะคือโซยอนซึ่งเลือกไปแล้วหลังจากนั้นรองลงมาคือจียอนจินแท็กแม่งเลือกจียอนเลย <laughs> แล้วจียอนดันบังเอิญเลือกจินแท็กด้วยเหมือนกับเขาบอกว่าแบบอารมณ์ดีเออคนเนี้ยแบบคุยด้วยแล้วอารมณ์ดีเลือกจินแท็ก ไม่เลือกเซฮุน <laughs> ซึ่งแบบเซฮุนแบบ เซฮุนนี่คือ หลังจากเนี้ยเซฮุนโคตรฮาเซฮุนเป็นเหมือนแบบตัวโดนอะ <laughs> แล้วก็อีกคู่หนึ่งคืออ่าที่เขาไม่ได้ไปรอบแรกนะครับผมที่ทำเกี่ยวกับอาหารสุขภาพกับที่เป็น อ่าในนางแบบอะนะเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยอ่าก็ไปกันนะครับผมซึ่งผมจะไม่เล่าช่างแม่งมันไอ้พวกบนไอ้พวกบนนู้นมีความสุขมีความสุขดีแล้วก็ลืมบอกว่า จี อาร์ นะครับผม จี อาร์ เนี่ยไปกับอ่า ผมผมยาวอะชีฮุนอ่าไป มันจะมีประโยคนึงที่ติดอยู่ในหัวมากก็คือตอนแรกไปแบบได้ดีกับฮยองจุนมากเลยใช่ไหมพอไป <laughs> พอไปอยู่กับชีฮุนแบบเออฉันชอบมาที่นี่นะมีความสุขมากเลย ไม่อยากกลับเลยอู้คำนี้แบบ คือในในในซีรีส์เนี่ยไอ้ไม่ใช่ในในรายการเนี่ยเขาจะมีเหมือนกับเป็นพิธีกรที่แบบคอยดูเทปไปกับเราล่ะเขาก็จะ react ว่าแบบเอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิอะไรประมาณเนี้ยซึ่งแบบ พอพูดแบบไม่อยากกลับเลยพิธีกรพูดกับผมเลยคนนี้แม่งแบบเสน่ห์แรงจริงแบบรู้วิธีบริหารเสน่ห์แบบผู้ชายแบบผมเป็นผมผมละลายไปกับน้ำเลยนะ นะครับผมซึ่ง ดีมากนะก็ ผ่านไปช่างมันนะครับผมตัดภาพมาที่ทางฝั่งของเกาะนรกเกาะนรกเนี่ยอาจจะเหลือยองจุนเหลือเซฮุนแล้วก็เหลือโซโซยอนนะครับผมอ่ะก็เนี่ยทำกับข้าวกันคุยกันแล้วซึ่งตอนนี้แบบแม่งเป็นตอนที่ฮามากคือเซฮุนแม่งจ่อยแบบ โลกแม่งหมดอะไรตายอยากแล้วแบบ ไม่เลือกกูสักทีอะไรแบบ อ่า <laughs> นึกออกปะ ทำไมไม่เลือกกูทำไมไม่ไปกับกูอะไรเงี้ยเออซึ่งก็แบบ ฮามากกูตรงนี้กูต้องไปดูเองนะครับผมก็อ่าผ่านไปอีกวันนึงนะก็ถัดมาอีกวันอ่าทุกคนกลับมาแล้วก็แบบอ่าคุยกันความสัมพันธ์ก็ เป็นยังไงเป็นยังไงส่วนทางฝั่งของอ่ามันจะมีของโซยอนที่เขาเริ่มตึงๆแล้วว่าสรุปอ่าแทพักคิดยังไงกับเขาที่เล่นทีจริงหรออะไรซึ่งบอกเลยว่าแทพักแบบอื้อหือตอนไปกับคนอื่นนี่แบบ ผมก็ไม่ได้อยากไปเท่าไหร่อะไรเงี้ยแบบ โอ้โหแพรวพราวแทพักนี่แพรวพราวใช้ได้นะครับผม นะซึ่งอืม สนุกนะตรงนี้คุณไปดูเอง นะเขาก็แบบเริ่มไม่ลังเริ่มไม่แน่ใจละเริ่มไม่แน่ใจในตัวแทพักเขาก็มีการคุยกันคุยกันนะส่วนทางฝั่งของยองส่วนทางฝั่งของเซฮุน <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร โคตรน่าสงสารนะครับผมก็แบบเนี่ยอย่างเงี้ยเออแบบเอ้ยทำไมเขาไม่เลือกกูวะหรืออะไรเงี้ยนะครับผม มันจะมีช่วงที่มีตัวละครเสริมเพิ่มขึ้นมานะอาจำชื่อไม่ได้ละพี่คุณผู้หญิงขาวๆที่เป็นนางแบบแบบอ่าถ่ายพวกแบบครีมอ่ะเออน่ามีน่ารักน่ารักตัวเล็กๆคนหนึ่งมารอบแรกนะครับผมมาเนี่ยก็โอ้โหมาถึงแล้วก็แบบด้วยความที่เซฮุนใจดีใช่ไหม take care ดูแลเซฮุนก็ชอบเซฮุนแบบเออคนนี้ take care ดี ชอบ ชอบเซฮุนมากนะครับผมชอบเซฮุนถัดไปอีกนะมีอีกคนนึงมาเป็นผู้หญิงเซฮุนดูแลชอบเซฮุนเหมือนกันแล้วคนนี้ชอบมากเลยชอบแบบ ไม่มีอะไรเหมือนกันเลยนะคือเหมือนกับเขาได้แบบรับให้แบบ ไปแล่นเรือด้วยกันเออไปเหมือนกับกินอาหารว่างอ่าไปเดทที่เรือสำราญนะแล้วนั่งคุยกัน ชอบเพลงอะไรชอบฮิปฮอป ผมไม่ฟังฮิปฮอป <laughs> แบบเล่นปกติทำอะไรเล่นเกม ผมไม่มีไอดีเกมด้วยซ้ำคือแบบเซฮุนแม่งแบบ มึงเป็นอะไรเนี่ยไอเซฮุน คือแบบคุณไปดูเซฮุนอย่างเดียวคุ้มละจริงนะครับผมก็ ดีเออสนุกสนุกจริงนะครับผมเนี่ยแล้วรายการเนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะซึ่งแบบมันจะมีอ่ะคู่เซฮุนเนี่ยก็เป็นแบบเขาเรียกเซฮุนเนี่ยจะเป็นคนที่ ตอนดูซีรีส์นะก็คือเราจะรู้อยู่เลยว่าเขาเนี่ยชอบแค่จียอนคนเดียวเลยในขณะที่เวลา ในช่วงที่ดูเนี่ย จียอนไม่ไม่ได้สนใจเซฮุนเลยเหมือนแบบเวลาเซฮุนคุยก็เหมือนแบบถามคำตอบคำถามคำตอบคำนะก็แบบ เหมือนกับเราเนี่ยเอาใจช่วยเซฮุนว่าเออมึงจะเอายังไงวะจนพอมีตัวละครใหม่เข้ามาใช่ป่ะแล้วสองคนทั้งสองคนเลยนะชอบเซฮุนทำดีกับเซฮุนมากดีกับเซฮุนทุกอย่างนะครับผมแล้วพอมันมันมาพีคตรงถึงจุดที่ต้องเลือกอ่านะครับผมตัวของเซฮุนมันจะมีคนที่มาใหม่ชื่ออ่าฮยอนซึงอ่าฮยอนซึงนี่ก็มีประเด็นฮยอนฮยอนซึงเนี่ยก็คือแบบ เขารู้จักกับ จี อาร์ มาก่อน แล้วอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่า จี อาร์ เนี่ยแซ่บมากนะ มีคนชอบ จี อาร์ แบบอ่ะสองคนที่จะชัดเลยสองคนนะ มีชีฮุนหลังจากที่แบบ ไม่รู้หลังมันเกิดอะไรขึ้นนะ อยู่ๆชีฮุนเนี่ยไปแบบชอบ จี อาร์ น่าจะจากที่แบบไปด้วยกันครั้งที่สองนะครับผม แล้วก็ฮยอนจุนนะครับผมจากจากครั้งแรกนะก็ชอบนะครับผมฮยอนซึงมาอีกชอบ จี อาร์ อีกแล้ว จี อาร์ ก็อย่างที่บอกบริหารเสน่ห์ดีอ่ะ ก็แบบ อืมนะ <laughs> ผมไม่พูดแล้วกัน เนี่ยนะก็ ชอบนะครับผมจนสุดท้ายเขาเล่นเกมกันแล้ว ตัวของผู้ชายที่ชนะสามคนซึ่งมียอนซึงมีเซฮุนแล้วก็มีแทพักสามคนเขาสามารถเลือกผู้หญิงไปเกาะได้โดยที่แบบเธอไม่ต้องเลือกฉันฉันจิ้มใครคนนั้นไปกับฉันอ่านะก็เลือกทีละคน แน่นอนครับผมคุณฮยอนซุงนะฮยอนซึงสักชื่อหนึ่งคุณฮยอนซึงเนี่ยก็เลือก จี อาร์ ไปนะครับผมคู่นี้ผมตัดจบเลยก็คือ อ่าไปถึงใช่ไหมแล้วก็แบบโอ้โหเนี่ยเล่นลงสปาด้วยกันอะไรกันแบบ feel good อ่ะนั่นนึกออกไหมคือเหมือนกับเขาสัมภาษณ์กันว่าตอน จี อาร์ สัมภาษณ์เนี่ยคนเนี้ยตรงสเปคทุกอย่างเลยมาแบบ <laughs> นะผมพูดแค่นี้แล้วกันคุณไปดูเองนะครับผมส่วนทางฝั่งของแทพักเนี่ยแน่นอนครับผมเขาแบบหลังจากเขาโลเลโลเลอยู่นานนะสุดท้ายเขาก็ฉุกคิดแล้วว่าอ่ะโซยอนนะครับผมก็เลยเลือกโซยอนแล้วก็ไปด้วยกันนะ ก็เซฮุนครับผมตื่นเต้นสุดเลย ถึงจุดที่ต้องเลือกแล้วจะเลือกใครดีสองคนที่ชอบเรามากคือ take care ดีมากและนิสัยน่ารักมาก กับ จียอนที่ เราชอบเขามากนะแต่ว่า ไม่เคยคืบหน้าเลยนะครับผมจนสุดท้าย เลือกจียอนคุณตอนดูที่แบบ อะไรมึงเนี่ยมึงเลือกทำไม นะครับผมแล้วมันตัดจบตอนที่หกอะแค่นี้เว้ยแล้วเจ็ดแปดซึ่งมันเป็นสองตอนสุดท้ายเนี่ยเพิ่งมาเมื่อเมื่อกี้แล้วเพิ่งดูแล้วแบบอ่ะหลังจากไปนะครับผมเขาก็ได้เคลียร์ใจกันว่า คือไม่มีโอกาสได้คุยเลยไม่มีโอกาสได้คุยเลยนะแล้วแบบ อ่า พอครั้งเนี้ยมาได้คุยกันอะได้รู้ว่าเออเนี่ยเซฮุนเป็นคนจิตใจดีนะ take care ดี นิสัยดีอะเออเป็นคนนิสัยดีกว่าที่เห็นที่เห็นเปลือกนอกเนี่ยเขาจะเหมือนผู้ชายบ้าเอาชนะแบบ เออ นะ แต่พอมารู้จักจริงๆกลับเป็นผู้ชายที่อ่อนโยนแบบดีมากนะครับผม ก็เลยรู้สึกเหมือนแบบจียอนเนี่ยอ่ะก็เริ่มเริ่มมีความสุขเออเนี่ยเริ่มแบบเขาบอกว่าก็เริ่ม เริ่มเปิดใจอ่าตอนกลับมาเขาพูดอย่างนี้เริ่มเปิดใจนะซึ่งมันเป็นแบบ แล้วมันเป็นการแบบไปเกาะสวรรค์ครั้งแรกของเซฮุนเว้ยคือเซฮุนกลับมานี่หน้ายิ้มปริ่มเลยนะยิ้มแบบมีความสุขมากหลังจากนั้นนะครับผมเขาก็แบบเล่นเกมสุดท้ายกันเกมสุดท้ายเนี่ยก็คือเหมือนกับเขาให้ผู้หญิงเนี่ยแย่งหมวกกันเออแล้วผู้หญิงสาม สามลำดับแรกเนี่ยจะได้เลือกว่าจะไปเกาะสวรรค์กับใครอ่าตอนแรกผู้ชายได้เลือกแล้วใช่ไหมอันนี้ผู้หญิงได้เลือกบ้างนะครับผมซึ่ง คนที่ชนะสามคนนะก็จะมีโซโซยอนนะมี มีโซยอนมีจียอนแล้วก็อีกคนหนึ่งคือผู้หญิงคนที่มาใหม่คนแรกอะผมจำไม่ได้นะ คนหนึ่งนะครับผมซึ่งผู้หญิงคนนั้นนะผมเขาเรียกซีฮุนนะเรียกซีฮุน ซึ่งตัดจบเลยครับคู่นี้ไม่มีอะไรอาจจะมี moment แบบผมขอบคุณนะที่คุณเลือกผมซึ่งคุณไปดูเองผมไม่สนใจนะครับผม คู่ของโซโซยอนอ่าพอถึงตรงที่โซยอนต้องเลือกเนี่ยโซยอนเขาก็บอกฉันขอเลือกฮยอนซึงซึ่งทุกคนเหวอหมดเลย ว่าทำไมถึงทำไมถึงเลือกฮยอนซึงได้วะแบบ ไม่ไม่เคยมี react ไม่เคยคุยอะไรเลยแล้วคืนก่อนเพิ่งไปแบบเพิ่งไปกับอาแทพักมาเองอะแล้วผมบอกเลยนะว่าไอ้คืนนั้นเป็นแบบคืนที่ใจเต้นมากเขาแบบเขาหยอดกันหนักมากจนถึงแบบ อ่าแบบ นอนด้วยกันก็ได้นะนอนแบบเออนอนเตียงเดียวกันก็ได้นะไม่อะไรแล้วแบบ คุยกันประมาณว่าแบบ คุณชอบฉันไหมแบบนี้อะไรคือแบบเหมือนแบบเหมือนเป็นแฟนกันแล้วคุณแล้วอยู่เลือกฮยอนซึง เออคือแทพักนี่น่าเสียเลย นะ แล้วโซยอนก็บอกว่าอ๋อแทอาฮยอนซึงหลบไปนะเลือกแทพัก มันต้องอย่างกันนะครับผมพอเราพูดไปถึงโอ้บอกเลยนะว่าแบบ มีทั้งแบบแพ้เกมเล่นหอมแก้มกันนวดกันแบบ คู่นี้คือดีมากคุณแบบ โอ้โหผมไม่อยาก react เยอะเลยบอกถ้าเกิดคุณมาเห็นตอนผมดูแล้วผมแบบ ผมจิกหมอนผมกรี๊ดหนักมากก็แบบ โอ้ยนะ เอาแค่นี้แล้วกันคุณไปดูเองไปดูเอง นะครับผม อ่ะแล้วก็ อ่าจียอนจียอนเนี่ย ต้องเลือกหนึ่งคนนะซึ่งแบบตอนดูนี่ลุ้นมากว่าจะเลือกใครแบบ เออเดาเดาไม่ถูกเลยและสุดท้ายคนที่จียอนเลือกนะครับผมก็คือ เซฮุน มันต้องอย่างนี้ดิวะ โอ้ยตอนดูนี่คือแบบ ปลดล็อกคุณคือแบบ วันวันนั้นฝนตกพอดี จียอนเนี่ยแบบถือร่มแล้วก็เซฮุนเซฮุนออกมาแล้วแบบ เออ คือเหมือนกับทุกอย่างที่ ที่เซฮุนพยายามทำมาตลอดเลยเนี่ย มัน complete แล้วว่าแบบเธอเปิดใจเลือกคุณแล้วอะแบบ เออ นะครับผมซึ่งนะพอทั้งสองคนไปที่เกาะสวรรค์นะเขาก็ได้คุยกันประมาณว่าถึงเหตุผลที่ทำไมครั้งแรกครั้งที่สองเนี่ยถึงไม่เลือกนะครับผม ตัวของจียอนเนี่ยเขาบอกว่าแบบการที่ทุกคนเนี่ยเอาแต่ถามว่าทำไมถึง ไม่เลือกตัวของเซฮุนทำไมถึงไม่เลือกเซฮุนเนี่ยมันทำให้เธอเครียดเธอกดดันและเธอแบบ เธออึดอัดเออนะเขาก็เลยแบบ เคลียร์ใจเคลียร์ใจคุยไปคุยมา จียอนร้องไห้เออแล้วแบบเซฮุนเนี่ยแบบปลอบแบบไม่เป็นไรนะแบบสุดท้ายก็คือเหมือนตัวของ ตัวของ จียอนเนี่ยคือเขาเหนื่อยกับอะไรอย่างเงี้ยมามากแล้วไม่มีใครรู้สึกถึงความรู้สึกของเขาเลยซึ่ง ตัวของเซฮุนเนี่ยรู้สึกแล้วแบบ ตอบสนองอะตอบสนองต่อความรู้สึกนั้นของเขาด้วยความด้วยคำแค่ว่า เหนื่อยมามากเลยสินะซึ่งมันแบบปลดล็อกเธอมากเธอก็เลยแบบ น่าน่าจะเปิดใจให้แบบเซฮุนอยู่นะนะแบบ ผมบอกเลยว่าว่ากลับมาเนี่ยแบบ สายตานี่เปลี่ยนไปแบบ นั่งเขาแบบคืนสุดท้ายนี่คือเขานั่งแบบนั่งแบบดื่มกันล้อมวงคุยกันแล้วแบบ สายตาแบบนั่งห่างกันนะมีคนนั่งคั่นนะแต่แบบแอบส่งตากันปิ๊งปิ๊งแบบ puppy love ไปเปล่า จริงคุณต้องไปดูตรงนี้แบบโคตรดีเลย ตอนดูนี่รู้สึกเลยว่าเออ ดีมากอ่ะมันก็จะมีความฮาตรงที่แบบเขาถามคำถามกันนะคนที่มาใหม่คนสุดท้ายเนี่ยเขาที่เขาชอบแบบเซฮุนเนี่ยคือคนเนี้ยชอบเซฮุนมากนะพยายามทำทุกอย่างแบบให้เซฮุนหันมาสนใจเขาแต่เซฮุนอะบอกตรงๆเลยว่า อ่า มัน เป็นไปไม่ได้หรอกคือเขาเนี่ยชอบแค่จียอนเออเขาพูดอะไรประมาณนั้นซึ่งอ่ะเขาพูดตรงๆเลยว่าเขาอะ ไม่ได้ชอบคือเขา เคยลังเลนะแต่เขาเลือกแล้วว่าเขาเลือกจียอนเออเขาพูดชัดเจนเลยเขาก็แบบถามว่ามันจะมีที่แบบอยู่ๆโซยอนถามมาว่าถ้าเกิดตัวพี่คุณผู้หญิงคนเนี้ยเข้ามาแต่แรกเนี่ยจะชอบเซฮุนไหม <laughs> ซึ่งเซฮุนแม่งได้อยู่ข้างแม่งดึงแขนแบบ มึงพูดอะไรเนี่ย <laughs> กูไปดูจังหวะนั้นเลยโคตรจังหวะนรกแบบ พูดอะไรเนี่ยแล้วก็แบบ คือผมบอกเลยนะว่าแบบ คือภาพจับตัวแบบจียอนอะตลอดแล้วแบบมี react ตลอดเออซึ่งอ่ะตัวของผู้หญิงเขาก็ตอบว่าอ่ะเขายังยังจะชอบเหมือนเดิมแน่นอนแล้วผู้หญิงเขาก็ถามกับเซฮุนแบบว่าแล้วถ้าฉันมาแต่แรกเนี่ย จะเป็นแบบทุกอย่างจะเป็นแบบนี้ไหมจะเปลี่ยนไปจากนี้ไหมเซฮุนก็บอกว่าก็อาจจะมีลังเลแต่ว่าก็ไม่ต่างจากนี้หรอกนะครับผมแล้วก็ถามกันถามก็ ซึ่งตอนสามเนี่ยโคตรฮา <laughs> นะคุณไปดูนะครับผมซึ่งอ่ะตอนจบนะตอนจบเนี่ยเขาก็จะให้ผู้หญิงเนี่ยไปยืนในแต่ละจุดของเกาะแล้วก็ให้ผู้ชายเนี่ย เดินไปหาอ่าถ้าเกิดผู้ชายเดินไปหาแล้วอ่ามีมากกว่าหนึ่งคนนะครับผมก็จะให้ผู้หญิงเลือกซึ่งคือถ้าเกิดมีผู้ชายเดินไปหาเนี่ยผู้หญิงเขาจะจับมือแล้วเดินออกจากเกาะนะแต่ถ้าเกิดผู้หญิงไม่ชอบผู้ชายก็ไม่จับมือเดินออกจากเกาะคนเดียวอะไรเงี้ยอ่ะซึ่งทุกคนไปทุกทุกอย่างเป็นไปตามคาดนะครับผม อ่าจะมีแค่ผู้หญิงที่มาใหม่สองคนนะไม่โดนเลือกส่วนผู้ชายสามคนนะมีชีฮุนมีฮยอนจุงนะครับผมแล้วก็ฮยอนซึงเนี่ยอ่ะ โถม จี อาร์ เลยสามคนนะครับผมที่เหลือทุกคนเลือกกันหมดรวมถึง เซฮุน <laughs> เซฮุนคือคุณ การตัดต่อการเล่าเรื่องการอะไรทุกอย่างมันแบบ มันโคตรเหมือนแบบซีรีส์เกาหลีอ่ะเออมันให้กลิ่นอายแบบเหมือนหนังเลยอ่ะคุณ แบบเชี่ยแต่ที่สุดผู้ผู้ชายคนนี้แม่งก็ทำสำเร็จว่ะอะไรเงี้ยแบบ ยอมยอมจริง นะครับผมก็อ่ะ ก็คือทุกคน happy ending ละกันพูดแค่นี้ทุกคน happy ending มาถึงจุดที่ จี อาร์ ต้องเลือกอ่ะไปหว่านเสน่ห์ไว้เยอะอ่ะต้องเลือกนะครับผมซึ่งอ่ะชีฮุนเนี่ยตัดไปเลยนะครับผมตัวของ จี อาร์ ปฏิเสธชัดเจนแล้วว่าไม่เอาแต่พอมียอนซึงมาทุกอย่างลังเลหมดว่า กับฮยอนจุงยังไงถูกปะ ก็ คุยกันนะครับผมจนสุดท้าย จี อาร์ ก็พูดว่า ไป ไปกันเถอะ ไอ้ลูกหมา <laughs> แล้วก็เลือกฮยอนจุงโอ้โหตอนนั้นนี่ยิ้มฮยอนจุงยิ้มปิ่มเลยนะครับผมแบบพากันเดินออกเกาะแบบอุ้มทาสเจ้าหญิงออกเกาะเลยนะแล้วก็จบเท่านี้นะครับผมบอกเลย <laughs> ก็ดีเลยคุณนะครับผมดีมากนะ มาพูดถึงความรู้สึกหลังดูกันดีกว่าครับความรู้สึกหลังดูอ่า คุณเห็น react ผมคุณน่าจะรู้แล้วนะว่ามันฟินจิกหมอนแค่ไหนถูกปะ ก็ ฟินจริงนะครับผมแนะนำให้คุณไปดูเลยนะครับก็ มันจะมีกลิ่นอายที่แตกต่างจากที่ผมเคยดูมาค่อนข้าง คือมันจะอ่ะอย่าง อ่ะ Take Me Out Reality นะตอนดูเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกแบบ เห็นถึงความแบบ คนนั้นชอบคนนั้นคนชอบด่ากันเออพูดง่ายเลยด่ากันไอคนนั้นเกลียดคนนั้นคนนี้เกลียดคนนี้ออกแนวออกแบบออกออกหน้าเลยว่าไม่ชอบไอคนนี้ว่ะอะไรเงี้ยอ่า มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับผม Too Hot to Handle เนี่ยอ่ะเน้นเซ็กซี่ไปเลยห้ามมีอะไรกันมีอะไรกันเสียตังค์ถูกไหมอ่าส่วนเนี่ยมันได้ความรู้สึกแบบ การตัดต่อการเล่าเรื่องคือผมไม่ไม่พูดหรอกนะว่ามันจริงหมดเนาะมันเป็นเรียลลิตี้อ่ะมันก็อาจจะมีเติมแต่งเรื่องของสคริปต์เรื่องของ นะนิดนึงแต่ว่าการที่มันสื่อออกมาเนี่ยมัน มัน มันดีอ่ะคุณมันเหมือนเราดูแล้วแบบ เราอินไปกับมันอ่ะมันจะมี อะไรหลายๆคู่หลายๆอารมณ์หลายๆสถานการณ์ที่เราดูแล้วเราอินตามไปกับมันว่ามึงจะเลือกยังไงวะมึงจะทำยังไงวะทำไมมึงถึงเลือกแบบนี้วะอะไรแบบเนี้ย อืมซึ่ง คุณน่าจะเห็น react ผมเมื่อกี้แล้วนะซึ่งผมเป็นหนักกว่านี้อีกตอนดูกับทุกคู่แล้วแบบ นะ น่ารักดูแล้วดูแล้วน่ารักทุกคู่เลยคุณ <laughs> เพราะฉะนั้น ไปดูครับผม พูดแค่นี้นะ เอาเป็นว่าวันนี้ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับ เลยเวลามาเยอะละ ไปแล้วดีกว่านะครับผมวันนี้ฝากไลค์ฝากแชร์ไว้ด้วยนะครับผม อย่าลืมไปดูนะครับผมกับ Single Inferno นะครับเพิ่งจบเองไปดูตอนนี้ยังทัน วันนี้ไม่มีอะไรพูดแล้วครับผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย